สวัสดีครับทุกคนครับ พรรธน์พลออนทัวร์ครับ คลิปนี้มาเจอกันที่อำเภอเชียงของ
ขับต่อไปบนถนนหมายเลขหนึ่งสามห้าหกอีกสามกิโลเมตร
จังหวัดเชียงรายนะครับทุกคน วันนี้ผมจะพาทุกคนมาที่ด่าน ห้วยทราย อำเภอ เชียงของจังหวัดเชียงราย คลิปนี้ผมยังไม่ข้ามไปสปปลาวนะครับ ทุกคน คลิปนี้ผมยังไม่ได้ข้ามไปสปปลาวแต่ว่าผมมาดูลาดลาวก่อนนะครับ ทุกคนฮะ มาดูลาดลาวก่อนว่าที่นี่ จะเขาจะไปยังไงข้ามยังไงอะไรยังไงนะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูกันก่อนนะทุกคน นี่ตอนนี้ผมอยู่ที่สามแยกไฟแดงนะฮะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปจากจุดที่ผมจอดรถอยู่นี้ก็ข้ามไปที่ด่านพรมแดนประมาณสามกิโลเมตรนะฮะแต่ว่าไปสะพานแม่น้ำโขงอะประมาณห้ากิโลเมตรนะทุกคนเดี๋ยวผมจะพาไป ไปดูกันนะครับว่าบรรยากาศเป็นอย่างไรนี่คือครั้งแรกที่ผมเดินทางมาที่นี่นะครับ นี่ฮะ ด่านพรมแดนสามกิโลเมตรสะพานข้ามแม่น้ำโขงห้ากิโลเมตรนะไปเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันนะครับว่า เส้นทางที่จะข้ามไปที่ด่านห้วยทรายเป็นอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวไปดูลาดลาวก่อนนะครับ เดี๋ยวอีกสามเดือนสี่เดือนเจอกันครับที่นี่ คิดว่าอย่างนั้นนะ ไป บ่อเต็นสองร้อยยี่สิบสองหลวงน้ำทาหนึ่งร้อยแปดสิบสองบ่อแก้ว ร้อยบ่อแก้วสิบห้ากิโลเมตร เดี๋ยวขับรถไปดูไปดูหน้าด่านกันก่อนนะครับ เข้าเข้ามาก็เป็นทางสี่เลนนะครับ ภูเขาลูกโน้นนะคิดว่าน่าจะเป็นทางฝั่งสปปลาวหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ แขวงทางหลวงเชียงรายที่สอง นี่ นี่คือบรรยากาศนะครับทุกคนทางเข้า ด่าน ด่านศุลกากรเชียงของห้าร้อยเมตร ทางขวามือนี้น่าจะเป็น ลานสินค้านะครับ ตรงนี้เป็น ด่านศุลกากรเชียงของใหญ่โตมโหฬารมากเลย ก่อนจะถึงด่านก็ต้องมี ด่านชั่งน้ำหนักครับ นี่ นี่จุดพักรถสองร้อยเมตร ข้างหน้านี้ จะเข้าไปจนถึงให้จนถึงที่ว่าเขาไม่ให้ข้ามไปนั่นแหละนะครับทุกคน พาทุกคนมาเยี่ยมชมมาชมกันก่อน ก่อนที่จะได้มีโอกาสเดินทางข้ามไป จริงๆนะฮะ กับพรรธน์พลออนทัวร์ครับ สะพานนี้น่าจะเข้าเข้าไปอีกประมาณสองร้อยเมตรสองไอ้สองกิโลเมตรนะครับ ห้ามรถทุกชนิดจอดบนไหลทางเลย แล้วเขาให้ไปจอดที่ไหน ด่านพรมแดน เชียงของ ยังไง กลับรถหรือเปล่า ไม่รู้ว่าลองเข้าไปแล้วนะครับทุกคน เนี่ยนี่คือป้ายด่านพรมแดนเชียงของ ทางเข้าไปผ่านแดนชั่วคราว ลานจอดรถนะ โอ้ทุกเขาด่านช่าง ตรงไหนก็จอดรถตรงไหนบ้าง เก็บเดินเก็บบรรยากาศสักรอบหนึ่ง
อีกสองร้อยเมตร คุณจะถึงจุดหมาย
สองร้อยเมตรแล้วเดี๋ยวชั่งน้ำหนัก นี่ฮะทุกคน เข้ามาจากนี้เลยฮะมีรถโดยสารด้วยเอาแล้ว เขาไม่เข้าแล้ว ยุ่งเลยทีนี้ผม แล้วถอยหลังถอยหลัง เนียนเลยทีนี้ <laughs> เขาก็ไม่บอกผมนะผมก็ไม่รู้ผมรู้ว่ามันจะเป็นที่จุดกลับรถได้นะ มีรถบรรทุกพ่วงเข้ามาเดี๋ยวถอยหลังก่อน ถอยหลังครับถอยหลัง มาเดี๋ยวจอดก่อนจอดก่อน ไหนรถเทรลเลอร์มาเข้ามาก่อน โอ้เขาก็ รถส่วนบุคคลรถโดยสาร ลงผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย ผมนึกว่า มันจะแบบว่ามันจะมีเข้ามาแล้วมันจะเป็นที่กลับรถได้นะครับทุกคน ไม่เป็นไรเพราะว่าผมมี มีมีเพื่อนที่หลงเข้ามาเหมือนกันรถเก๋งกันเมื่อสักครู่นี้ ถึงว่านะ เขาก็ไม่ไม่ห้ามนะ โอ้ ถอยหลังครับถอยหลัง อ๋อเขาให้วนตรงนี้ครับทุกคน หรือว่าให้เข้าตรงนี้อ๋อ เนี่ยมันวนได้ครับโอเคครับผม ครั้งแรกเขาเรียกคนไม่รู้คนไม่รู้ถือว่าไม่ผิดนะครับทำอะไรก็แล้วแต่ นะนี่เนี่ยตรงนี้จุดกลับรถ เขาจะมีที่ จอดรถนะ เขาบอกว่าเป็นที่จอดรถพนักงาน นี่เนี่ย บริเวณนี้ก็คือเป็น ที่มาส่งผู้โดยสารนะฮะมาส่งเพื่อน จะมาส่งเพื่อนก็ได้นะแถวบริเวณนี้นะครับ นี่ฮะ
คุณมาถึงแล้ว
นี่คุณมาถึงแล้ว เนี่ยนะ ถ้าคนจะข้ามไปก็มา ยื่นน่าจะยื่นเอกสารที่นี่นะครับทุกคน ได้เข้ามาชมแล้วนะครับนี่คือด่านห้วยทรายครับทุกคน เดี๋ยวที่จอดรถมีไหมนะ ก็จะเป็นที่จอดรถพนักงานนะเนาะ อย่างเราไม่ได้เป็นพนักงานเขาจะให้จอดหรือเปล่า น่าจะให้จอดอยู่หรอกนะเพราะว่า มันมีที่ลานมันมีลานจอดรถอยู่ เราไม่ใช่พนักงานหรอก เดี๋ยวเดินเข้ามาก็ได้ครับทุกคน ตรงนี้เราจะไม่ที่ลานจอดรถ อ๋อ เขาไม่ได้ <laughs> เขาคือเขาไม่ให้จอดได้ไงผมไม่เข้าใจคือผมไม่ได้ไปนะผมจะมาจอดแล้วผมก็จะเดินเดินเที่ยวอะประมาณนั้นแหละ อ่า นี่ฮะ นี่ผมจะมาจอดตรงนี้แล้วผมก็จะมาเดิน มาถ่ายรูป มาทุกคนตอนนี้ผมถึงแล้วนะครับที่ด่านพรมแดนฮะเดี๋ยวไปดูรายละเอียดเดี๋ยวไปชมบรรยากาศกัน